ทุกคนเคยทำอะไรแล้วมันล้มเหลวตั้งแต่ครั้งแรกไหมครับ ฮัลโหลสวัสดีครับครู P'Thames นะครับ ทุกคนครับวันนี้ครูมีเรื่องเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ เป็นเรื่องของพี่บอยโกสิยพงษ์ครับพี่บอยเนี่ยนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นโปรดิวเซอร์อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับอยู่เบื้องหลังศิลปินดังๆมากมายนะครับแต่งบทเพลงที่ไพเราะเนี่ยมากมายเลยนะครับ ทีนี้ช่วงชีวิตหนึ่งของพี่บอยเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับในช่วงชีวิตที่พี่บอยเนี่ยเริ่มทำเพลงใหม่ๆสมัยนั้นก็ไม่มีห้องอัดครับก็ต้องเวลาจะอัด demo เพลงเนี่ยต้องไปเช่าห้องอัด ตอนนั้นพี่บอยก็ไม่มีทุนในการที่จะอัดเพลงพี่บอยเลยตัดสินใจว่าจะไปยืมเงินคุณแม่ครับก้อนหนึ่งซึ่งเงินทุนในการอัดเทปเพลง demo หนึ่งเทปสมัยนั้นเป็นเทปกัสเซ็ตอยู่ครับหนึ่งตลับเนี่ยใช้งบประมาณ ห้าหมื่น บาท พี่บอยก็เลยตัดสินใจไปยืมเงินคุณแม่ครับแล้วก็ไปทำเพลงอัด demo เพื่อเตรียมส่งค่าย ทีนี้งานทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีครับแต่มันดันเกิดข้อผิดพลาดระหว่างตอนที่มันเสร็จแล้ว ก็คือพี่บอยเนี่ยดันไปอัดทับ เพลง demo ตัวเอง ทีนี้งานทุกอย่างก็เลยหายหมดเลยครับเงินก้อนแรก ห้าหมื่น บาทนี่ก็คือแบบ มาลายหายสิ้นใช้งานอะไรไม่ได้เลย ทีนี้พี่บอยก็ไม่รู้จะทำยังไง พี่บอยเลยตัดสินใจว่าโอเค ไม่เป็นไรขอสู้อีกครั้งหนึ่ง เลยตัดสินใจครับเดินไปยืมเงินคุณแม่อีกก้อนหนึ่งอีก ห้าหมื่น บาท นะครับ ทีนี้การอัดเทป demo ครั้งที่สองเนี่ยพี่บอยก็เอาบทเรียนจากครั้งแรกนะครับ มามาเป็นเครื่องคล้ายๆว่าเตือนใจตัวเองว่าจะผิดพลาดแบบครั้งแรกไม่ได้แล้ว นะเป็นบทเรียนด้วย พี่บอยคราวนี้ไม่อัดเทปเดียวแล้วครับอัดห้าเทปเก็บไว้เลยอย่างน้อยถ้าเกิดมีสักเทปหนึ่งที่มันอัดทับ demo เนี่ยมันก็ยังเหลืออีกหนึ่งเทปเอ้ยอีกสี่เทปใช่ไหมครับที่ ที่มันยังใช้งานได้อยู่พี่บอยเลยตัดสินใจอัดทั้งห้าเทปครับ เพื่อแจกจ่ายให้เพื่อนนะครับฝากไว้ที่คนในครอบครัวนะครับเพื่อกัน กันพลาดนะครับกะว่าไม่พลาดแล้วนะครับ ทีนี้ พอพี่บอยอัดเสร็จอะไรเรียบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาเทปห้าทั้งห้ากัสเซ็ตเนี่ยครับไว้ในรถของตัวเอง แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับทุกคน คือการที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยมาเป็นความท้าทายเป็นอุปสรรคให้เราเนี่ยได้ต่อสู้ ปรากฏว่ารถที่พี่บอยจอดไว้ครับดันโดนคนมาทุบมาขโมยของ พอพี่บอยกลับมาเห็นสภาพรถตัวเองพี่บอยพูดกับตัวเองในใจครับว่า โอเคในเมื่อคนที่ขโมยของหรือมาทุบรถเนี่ยอย่างน้อยเขาแค่ขโมยของไปไอ้เทปห้าตลับนั้นน่ะคงไม่ได้เอาไปหรอก แต่ปรากฏว่าเทปทั้งห้าม้วนนั้นครับหายไปหมดเลย ทีนี้พี่บอยก็เครียดมากเดินคอตกกลับบ้านไม่รู้ชีวิตจะทำยังไงต่อนะครับ คิดว่าโอเคคงไม่ใช่ทางเราแล้วเราไม่ทำดีกว่าหรือเราเราต้องล้มเลิกดี พี่บอยก็เลยเดินคอตกไปหาคุณแม่ครับกะว่ากะจะไปยืมเงินคุณแม่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามแต่เขาก็คิดว่าถ้าเกิดคุณแม่ไม่ให้แล้วครั้งนี้ก็คงไม่ต้องทำแล้ว ล้มเลิกล้มเลิกนะครับยอมแพ้ดีกว่า เขาเลยตัดสินใจครับไปเล่าเรื่องทุกอย่างเหตุการณ์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองให้คุณแม่ เขาเขาฟังนะครับ คุณแม่ก็เลยบอกกับพี่บอยบอกว่า ชีวิตคนเราอ่ะ มันก็เหมือนกับฤดู บางครั้งมีฝนตก แต่ไม่นาน มันก็จางหายไป อันนี้แหละครับเป็นวรรคทองที่เปลี่ยนชีวิตพี่บอยไปตลอดกาลเลยครับ และเป็นที่มานะครับของเพลงฤดูที่แตกต่าง อดทนเวลาที่ฝนพรำ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางหายไป อย่างน้อยก็ทำให้เราเข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ เรื่องนี้บอกอะไรกับทุกคนครับ บอกว่านะครับการที่เราเนี่ย จะไปถึงเป้าหมายหรือความฝันของเราได้ การที่เราทำครั้งแรกแล้วมันล้มเหลวและมันไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่ได้หมายความว่า เราจะไปไม่ถึงเป้าหมายและความฝันของเรา ขอให้ทุกคนครับมีความเชื่อว่าเราจะทำมันสำเร็จ และอดทนถึงแม้เราล้มเหลวมาครั้งหนึ่งเราลุกขึ้นต่อครับ เรากัดไม่ปล่อยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และเรื่องหรือเรื่องที่มันถาโถมเข้ามา ทุกคนจำไว้นะครับว่าทุกคน ไม่มีหน้าที่ที่จะยอมแพ้ ทุกคนจะยอมแพ้ได้ก็ต่อเมื่อ ทุกคนชนะมันแล้ว ครูเอาใจช่วยนะครับสำหรับทุกคนที่ต้องการไล่ล่าความฝันแล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเองครับถ้าชอบคลิปครูก็แชร์แบ่งปันสิ่งดีๆครับให้กับคนที่คุณรักด้วยแล้ววันนี้ครูลาไปก่อนครับเจอกับครูได้ใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ